วาเลนไทน์ คนนี้เมื่อก่อนสุดจัดเหมือนกัน เฮ้ยช่วงนี้คนเก่าๆกลับมาเล่นเยอะเหมือนกันนะเจอหลายคนละคือกี่อะไรเงี้ยก็กลับมาเล่นนะ เซนโดหูตบใต้แป้นดีด้วยว่ะกอและเซนโดฟูจิมะเหรอเจอเล้งเหรอเอาจริงเหรอเล้ง ปั้นผมหน่อยจะเอาคาคุตะไปเล่นด้วยมาเลยเก่งมาเจอยังอ่ะเก่งชื่ออะไรในเกม เดี๋ยวพี่ปั้นให้ คาคุตะนะ องุ่นขายดีอยู่อ๋อเฮเดองุ่นขายดีเอ้ยงั้นพี่ก็เล่นได้นี่หว่าพี่ปลูกองุ่นเป็นหลักอ่ะ เจอเล้งเป็นไงเอาจริงเว้ยไปเอาฟูจิมะมา ฟุกุดะสู้ไม่ได้เอาฟูจิมะมานี่อารมณ์แบบฟุกุดะแพ้ฟ้องฟูจิมะอะไรอย่างเงี้ย ขี้ฟ้องกว่าเล้ง ปลูกได้ปลูกได้ข้าวโพดตลอดเลยเหรอโหเล่นเก่งว่ะ เมื่อเด็กชายเล้งได้ยินว่าพี่ตั้มกำลังจะขึ้นแก่งที่สุด
また決めたぜ。
ก็เลยต้องมากดดัน ดูมันทำพี่ดิ ให้พี่เดินสะดวกไม่ได้นะพวกนี้มันต้องแบบว่านิดนึงอ่ะขอสกัดขานิดนึง
はっ、来い。
โดนพี่แน่ดูข้างพี่ด้วยใครวาเลนไทน์ผู้เล่นในตำนานกลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้ง ปั๊บโอ้โหแล้วนิ่งทั้งสนามเลยว่ะ นิ่งหมดเลยอะยังไง ไม่ตบไม่ตบเดียวตะแตกนะบอกเลย
さあ来い。
อะไรชักกี้ได้เป็น พี จี ไม่ใช่หรอมันต้องพิ้วหน่อยปะวะ ซัดเลย
恐ろしいやつ。
กบอนาคต ตามไปเด้ เพื่อนจริงๆซากุกบได้ป่ะไม่รู้น่าจะได้ป่ะแต่ว่าบอลเข้าหัวชักกี้เลยนายทำให้ซากุดูแย่ไอ้เล่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยม เออโหมันกดหัวใจอ่ะ กดหัวใจบางจอเหลง ตบไม่ได้ไม่งั้นโดนพี่ไปแล้วช็อตเมื่อกี้ โคตรเท่ปั๊บบอลหยอด โอ้ยซากุเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซากุผู้ครอง rebound คือซากุเรงงิฮานามิจิฟ้าบโล่งๆเน้นๆโอ้ ท้อเลย มัน steal มัน steal สามร้อยหกสิบองศาสับศอกกอและแล้วก็ดักกันนะ ยิงยังไงก็ไม่ลงบายวีแคท เต็มมือเลยครับ ยายาเออ
あんにゃろ。
โดดทำไมอะ
さあ来い。
โดดทำไมอะแจ็คกี้ ฝั่งนู้นก็ส่งไม่ได้กอแล้วมันยกมืออยู่ โคตรเท่โอ้โหอย่างเอาอย่างเอาลุกขึ้นมาวีแคท แล้วมึงซากุบาดเจ็บอยู่ สับสองผ่านตลอด แป๊บนึงซากุให้พี่ลุกขึ้นมาก่อนดิเพิ่งโดนตบเจ็บหัวอยู่ยังลุกไม่ขึ้นเลยปาบอลอัดหน้าพี่ด้วย
全国ナンバーワンだ。
เต็มมือเลยครับ อืม สับสองอะโดน เฮ้ย
Come on, come on.
เท่จัดช็อตนี้ ไวมาก โดนนะ โดนนะ เล่นมั่วโดนนะ มันตบยังไงวะ ตบไม่เป็นอ่ะ
王者海南をなめんな。
โอเค
恐ろしいやつ。
<laughs> ฟูจิมะตบ ฟูจิมะตบ ตัวอินเทอร์เน็ตค้าง ไม่น่า ulti แบบธรรมดาเลยวะต้อง ulti แบบใส่ไข่แล้ว โคตรเท่
恐ろしいやつ。
กด skill ไม่ติด
恐ろしいやつ。
เออ เออ มาเลย ซากุมี ulti
これこそスーパールーキーだ。
ซากุข้างเรามี ulti ฝั่งนู้นเตรียมตัวนะ ซากุข้างพี่มี ulti เอ้า มันไม่ลงว่ะ แล้วมาว่ะ เจอ buff แก๊งวีเข้าไป
天才！見てやがれ。
<laughs> มันจะโหดเกินปุยมุย
勝負はこうでなくちゃいかん。
อืม
たな。
เอาว่ะข้างพี่ก็เถื่อนว่ะ โอ้โห มันคอมโบแบบใจเย็นน่ะ ไป ยืนดูไปแล้วกัน
また決めたぜ。
หลังจากเรียวตะมาผมอาจจะเลิกนะครับ รอเล่นเรียวตะแล้วเลิกเหรอ เดี๋ยวมันก็มีตัวละครเท่กว่าเรียวตะนะ
天才桜木、本領発揮だ。ナイスアシスト。
โอ้ย ใครปิดไฟวะ เออ ยัดซ้ายยัดขวาไป
また決めたぜ。
ยังไง อ้าว <laughs> โดนว่ะตัดบอลไง
全国ナンバーワンだ。
โอ้โห
やろう。
เออ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
แบกหน่อยยักกี้แบกหน่อย กดไม่ค่อยติดแล้ว เหนื่อยแล้ว เกลียดไอ้ท่า quick layup จังเลยวะ
さあ 来い。
เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย
俺が階段のリバウンダーだ。
แล้วข้างเราโลกไม่ลงกันรัวๆเลย ทั้งฟูจิมะทั้งพี่
屈辱。
ทั้งเรียวตะ โอ้โห ไกลแปดเมตร
さあ来い。
โทษอินเทอร์เน็ตค้าง ตูม
どうだ、また決めたぜ。
ผมเป็นคนชอบพร้อมแบบสองทีมนี้มากเลย ดูแล้วรู้สึกสนุกอ่ะ พี่สนุกหมดอ่ะพี่เล่นตัวทำแต้มเนี่ยเกลียดไอ้ท่า quick layup มันจังเลยวะ
さあ来い。
แล้วเข้าไปปิดมันก็ลำบากออกมาไม่ทันมันม้วนออกมา เอ้ยอย่างเท่เลยว่ะเฮ้ย
王者海南をなめんな。俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ใช้ได้เหมือนกันว่า วีแคส ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ราศีแกร่งที่สุดจับแล้วเล่นแบบเนี้ย อะไรอะไรกล้าหรือเปล่า กล้าเล่นหรือเปล่า อะไร
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
อะไรวะ อ๋อกดทิศทางผิดมันต้องคว้าจานแล้วเมื่อกี้ มาเฟดต่อหน้าลิงได้ยังไง เฮ้ยหลอกสามเลยว่ะอยากเท่ยืนเก๊กปั๊บ
俺だって目立っとかなきゃね。全国ナンバーワンだ。
อุ้ย <laughs>
絶対勝つ。
สมหน้า
ナイスパス。
พาทัวร์ไปพาทัวร์ไป พาทัวร์ไม่สำเร็จ ต่อเวลาต่อเวลา เออ
ナイスパス。
ตึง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  โดนเนี่ยอ่ะเราก็มีนี่หว่าอ๋อมันคือท่าของลิงนี่หว่าไอ้
俺だって目立っとかなきゃね。
quick layup เนี่ยฟูจิมะมันก๊อปลิงไป สับ
さあ来い。
พี่ไปช่วยไม่ได้จริงๆชักกี้ เล่นไม่ทัน สู้เขาแล้วกันนะ
ナイスパス。
แยกเงาพันล่าง โอเค
また決めたぜ。
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอ้ยข้างเราโหดจังวะตีไงล่ะอย่าห้าวอย่าห้าว
嘘。
โอ้โหล้มอ่ะ
さあ来い。
เพราะเหตุผลบางอย่างเพราะไอ้นี่เข้าอ่ะเด็ก เกมอะไรวะ Back cover
恐ろしいやつ。
อุ้ย ระเบิดแฟลชอัดหน้า
俺の実力を見せてやる。
โทษไอ้เจนเลยค่ะแตกว่ะจักกี้ <laughs> แตกว่ะเอ้ยสองเพไม่เยอะไม่เยอะ อ๋อ
どうだ、
กันเพนี้เพหน้าเสมอ
また決めたぜ。
แล้วก็กันอีกเพลงชนะเลยสามเพลงยี่สิบวินี่แหละ ตัดบอลแบบตึงๆไป ล้มไม่พักเลยว่ะ จบแล้วมันดวงดีด้วย
恐ろしいやつ。
อ๋อ
くそ、
เออ
また決めたぜ。
มายอมมายอมอย่าไปยอมชักกี้ ต่อเวลาไป ต่อเวลาปะล่ะเล้งเอาปะล่ะ <laughs> เอาปะล่ะต่อเวลาปะล่ะ โถ่เอ้ยใจไม่ถึงอ้าว
大カ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโคตร
いつでもブロックできると思ったのかい。
สมหน้าเล้งต่อเวลาไปเด็เล่นไงเล่นสมหน้าโดนพี่แน่เออโดนเจ็ดติ๊กแน่เล้งใครอยู่ทีมเล้งฝากเจ็ดติ๊กมันด้วย
ナイスパス。
ห้าวนักห้าวนัก
ナイスパス。
แล้วเอาตีแบบเท่ๆไป
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。全国ナンバーワンだ。
โอ้โห
はっ、来い。
อ๋อเขาหมดจริงจังหมด
俺こそスーパールーキーだ。
เขาหมดอะไรเรียนเหรอ โดนแน่เลยเจ็ดติ๊กไปเอาแล้วจูทอดนี้ชักกี้อย่างเอา ไม่รีบฮะไม่รีบ ส่งส่งไปไงถ่วงเวลาด้วยการโดนบล็อก โอ้โหดังพันแกร่งทำงานด้วยว่ะติด passive เซนโดกาเดน
また決めたぜ。恐ろしいやつ。
โอ้โหไม่ทันอ่ะ เก่งให้ด้วยไม่ทันเลย แป๊บนึงเมมแป๊บ
ナイスパス。
参ったな。
โคตรเท่ super combo อย่างเอาอย่างเอาพิโยตะเลียวตะปูนปูนโดนช็อตเกมพลิกยี่สิบหกวินาทีสี่คะแนนอะมีเรื่องแล้วแบบนี้
屈辱。
มันตบยังไงวะ
さあ来い。
มันใช้อย่างเดียวเลยอะ
ナイスパス。
ฮะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เออ เอาว่าชนะจบง่ายๆไม่มีคำว่าพลิก แปดวินาทีทำแต้มไวยังไงก่อนอะไรพี่ไปรอแล้ว
全国ナンバーワンだ。
พี่ไปรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วเล้ง
天才爆発。
ขอโทษด้วยที่พี่ไปรอโอ้โหแล้วผิวเกินเป็นไงเจอชักศอกล่วงเลย
何やってんだ。
เจอชักศอกแตก เดี๋ยวว่าเล่นไงเล่นไงประมาทไง นึกว่าข้างพี่ตามไม่ทันเหรอ เป็นไม่ได้อะค่ะคนมาแทนสักพัก ไปทำอะไรอ่ะมันต้องแบ่งเวลาให้เกมด้วยเปล่า